สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนก็พามาเข้าสวน ปลูกผักในกระถางและลังโฟมนะคะ ตอนนี้บ้านสวนก็จัดพื้นที่ใหม่นะคะ จัดพื้นที่สำหรับการปลูกผักใหม่เนาะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นเมื่อก่อนเป็นกระบะไม้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเขาพังเนาะ เราก็เลยใช้กระถางใบใหญ่นะคะ เพื่อที่จะปลูกผัก ตอนนี้ก็จัดสวนใหม่ค่ะ จัดสวนใหม่นะคะเพื่อน ก็พยายามจัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ เขาจะมีซอยให้เข้าไปเดินเพื่อที่จะดูแลพืชผักของเรานะคะ อันนี้เป็นไพร เป็นไพรสำหรับต้มน้ำเนาะ สำหรับต้มน้ำให้เด็กอาบนะ บ้านสวนก็ปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะเวลาลูกเราเป็นหวัดอ่ะ เราจะได้เอามาต้ม บุบๆแล้วต้มให้เด็กอาบนะคะ ก็จะมีต้นกล้าผักที่เราย้ายมาปลูกนะคะ อืม ก็เป็นไม้ประดับ นี่ค่ะ เครื่องมือก็ยังไม่ได้เก็บดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปเหมือนเดิมค่ะ แปลงนี้เราลงอะไรไว้เอ่ย พาสเล่นะคะ เราลงพาสเล่ไว้เนาะ ลองดูนะคะว่า จะงอกให้เราหรือเปล่าเนาะ กระมังนี้นะคะ ส่วนกระมังนี้กระถางนี้นะคะ เป็น ผักชี ผักชีต้นใหญ่ค่ะ เขาบอกผักชีต้นใหญ่เนาะ เราก็เลยเอามาลงนะคะ ผักชี ผัก เหมือนผักชีลาวอ่ะเพื่อน ผักชีลาวต้นใหญ่หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ลงเมล็ดไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟักทอง ฟักทองสองสองอย่างนะคะ แต่อันนี้เป็นฟักทองทรงกลมๆ แล้วก็ฟักทอง ทรงยาวๆ เราเก็บซองมาไว้ที่ไหนแล้วไม่รู้ เพราะว่าเมื่อวานนี้รื้อและทำใหม่หมดเลยนะคะ ซองก็เลยทิ้งไปด้วยเลย สงสัยจะเก็บทิ้งไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นบีทรูท น่าจะเป็นบีทรูท งอกเต็มเลยค่ะ งอกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็น เรดิช เป็นเรดิชนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวบ้านสวนก็จะหาดอกไม้มาปลูก มาปลูก มาปลูกควบคู่กับ พืชผักของเรานะคะ เพราะว่าเราอยากให้ บ้านดูมีสีสัน แล้วก็มีดอกไม้ให้พวกหมู่แมลงเนาะมาตอม มาผสมเกสรให้เราในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้นะคะ อันนี้เป็นหัว เป็นขวดน้ำที่เราผสมแล้วก็ลองใส่หัวเชื้อตัวนี้ลงไปดูเนาะเพื่อนๆ ก็ ใส่ไข่ ปลาร้าแล้วก็ เอา ขวดพวกนี้ค่ะเทลงไปนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะจะจะเป็นหรือเปล่าเนาะ ลองดูค่ะ บ้านสวนอยากได้สีเขียว แต่ว่าบ้านสวนคง ทำไม่ค่อยได้สีเขียวกับเขานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีเขียวๆขึ้นแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แตงกวา อันนี้เป็นผักกาดแก้ว กำลังมีดอกนะคะ กำลังมีดอกเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดอกเขานะคะ ผักกาดแก้ว เดี๋ยว ผักกวางตุ้งเบบีนี่เดี๋ยวเราต้องย้าย ย้ายไปปลูก นี่ กวางตุ้งดอกไม้ไฟยังคงงดงามเหมือนเดิมค่ะ เขาก็เริ่มเป็นกอใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ เลดคอกินคอสนะคะ ก็เริ่มที่จะแก่แล้วเนาะ แล้วก็ใกล้จะได้เก็บ เมล็ดแล้วค่ะ ก็จะได้เก็บเมล็ดแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดต ผัก แล้วก็การจัดสวนใหม่ของเราเนาะ